ติดตั้งนะครับกันแคร้งนะครับสองส่วนนะครับของ revo หรือ Fortuner ครับตัวอย่างนี้เป็น revo สองจุดแปด สี่คูณสี่ ปี สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ งานนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับ ชิ้นที่หนึ่งและชิ้นที่สองนะครับ ส่วนนี้คือชิ้นที่สองนะครับคือกันอ่างเกียร์ นะครับกันอ่างเกียร์แล้วก็ลูกเกียร์สโลนะครับ กันลูกเกียร์สโลนะครับก็คือนะครับยาวมานะครับจนพ้นนะครับลูกเกียร์สโลแล้วก็กล่องควบคุม ถ้าคูดหินมานี้ครับก็จะเลยกล่องควบคุมไปไม่โดนนะครับ ป้องกันอ่างเกียร์นะครับอ่างเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่างเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะไม่โดนนะครับ ถ้ามองมิตินะครับนี่ครับ พ้นลูกเกียร์สโลนะครับแล้วก็กล่องควบคุมครับ ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนหน้านะครับเป็นชิ้นของ การใต้ท้องเครื่องนะครับ ใต้ท้องเครื่องนะครับของส่วนหน้ารถยนต์ท้องรถยนต์นะครับตรงท้องเครื่องนะครับนี่นี่ท้องเครื่องนะครับ เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง งานข้างหน้าครับ ชิ้นส่วนที่สองนี้นะครับสามารถซื้อใส่ก่อนได้นะครับไม่ต้องเกี่ยวกับชิ้นที่หนึ่งเพราะชิ้นที่หนึ่งเนี่ยของโรงงานมีมาให้แล้วนะครับเป็นแบบบางๆท่านซื้อส่วนที่สองส่วนนี้นะครับใส่ก่อนโดยที่ไม่ต้องยุ่งกับชิ้นแรก จากโรงงานเลยก็ได้ครับ